นอนมากเลี้ยงจานเขาจะถ่ายปีนกล้องหลังให้ดูด้วยเงี้ยฝึงปลาฝึงปลาห่วยนหัวมาแล้วมาแล้วสบายดีสบายดีทุกคนและตอนนี้เองกับซองอาริสาสาวน้อยเร่งจันน์เนอะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นมื้อที่สองจากถ่ายฮูิเมื่อวานนี้เขาไปถ่ายอยู่ น้องสถานทีแล้วก็คือทายเป็นสุดธรรมดานลล้องเนมือน,นี้ก็คือเป็นสุดนักเฮียนติ่มนักเฮียนแล้วก็ตอนนี้อลิสามาห้องเฮียนแล้วจะขึ้นไปเชิงห้องลงไปหาหมูอลิสาเองนไม่ได้เฮ็ดผมีรือชิมาะไรหมูหไทยเจ <Hello. S 2> <Hello. S 1> ้าโอ้โหแม่โล้าห้องสะอาดมาก <laughs> มือนี้เป็นมือที่สองขามาทายชุดนัรเรียนเออเท็ดผมแล้ววะเนี่ยยังถ่ายรอนผุอเพอเทตให้ควยังมาวราผจ้ะมูเฮายังประกบเนาะยังอีบีอ่ะอีคูอีเนียอีแอนบ็จตัดย่สอบกาสิบอนะไม่หม ทุกคนเดี๋ยวเขาจะถ่ายมูมาเพิ่มอีกนอนแล้วกะนีตะก้องตะก้องก็ไปถ่ายให้ขาจาวอยู่ส่วนหนึ่งอยู่ลุม,มเดี๋ยวเขาอัดพร้อมแล้วเขาค่อยถ่ายเนาะตอนนี้เขายังบุกพร้อมเถ่อ <laughs> โอเคเดี๋ยวเขามาถ,ามถ่าเบื้องต้นบรรยากาศตอนถ่ายอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นหอ้องเฮียนอลิสาเนาะอันนี้คืโอโบเคยถ่ายให้เบื้องจะเถื่อแต่แบบให้เบืไไนน้องไหลหมดเล้เนาะมันทุกนี่ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้จะเป็นหอ้องา ตึกไอทีเนากะก็สิเป็น,น,นแบบน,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 นี้แล้วก็จะมีแอร์สองหน่วยแล้วก็มีโปรเจคเตอร์กระดานก็จะเป็นอ่ากระดานไม้แบบนี้แหละทุกคนข้าเจ้าก็จะใช้โอข่าวเขียนเวลาเขียนเนาะก็คือเป็นครั้งแรกที่อ่านรีวิวของเฮียนให้เบิงเลยนี่ก็สิีก็มาี้อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะครูนี่ก็ประมาณนี้เนาะโตเฮียนนะเฮียนย่นี่มีทั้งหมด มีทั้งหมด36คนแต่ว่าคนที่ทายฮูมน้ำมิลี่หันมีสาวเก้าคนนะทุกคนเพราะบางคนเขาจะกระบวนสะดวกสินะ,นก,ะก็กระโนเป็นอย่างนกก็แล้วแต่ว่าไภัยที่ทันกับมาภัยที่บทันกับบได้หายโได้มีตลอดนอะทายฮูมมอเจ็ดกับแต่ทางชีวิตก็มีครั้งเดียวก็ต้องได้ทายต้องเก็บไว้เป็นความทรงจำโอเคเดี๋ยวเราไปเบ่งบรรยากาศตอนทายฮูมกันนะเลยเลิ มาแล้วเดทไทยไหมอันนี้่าเยมาหมดแล้วมา่ายมา่ายนะถ่แล้วสบเบียดได้่ก็เบียรไก่ไมกัไปทยใส่ไตนี้ใส่ชุดนเงแมากโบกถ่ายไปนี่ก้งแก้งนาริากดอีกเกมือมือให้ลำลงให้ลกลึงให้ลซอให้ลซื้อเขานี่บอกเขาไปให้ลงก สัดีทุกคนตอนนี้อยู่กับสองอาดิสาสาวน้อยเบียงสันเนาะวันนี้จะทุกคนไปเบิ่งเบื้องหลังการทายฮูบโจบของห้องเจทัาห้าเนาะซึ่งวันนี้อยู่กับมีโนคนหลอกวายและตอนนี้ก็อยู่กับอยู่กับไผ่าบนโั กกมอนโตกันนี่้อที่มือกันโอเคสบายดีเสื้ออย่างในน้ำโตน่โอเคเสื้ออย่างในน้ำโตน่เสื้ออย่างมือนี้วูาสื้อเน้คไ้ดีใจบชิจบมอเจนแล้วราดเบิงงบอกเลยเฮ้ยไปเดี๋ยวพาไปเบิงงเนาะอันนี้แม่สาวสวยมาบุฮายไว้บัดนึงไว้ชิจบแล้วว้าว สู่ยิ้มแนอยู่อยู่นี่มันก็เป็นอย่างนี้ๆต่อนนี้น้องกยกับตากล้องคนรอสวดบออาสวดบอตากล้องเสี่ยวแหงน้องสองยิ้มแน่ไหนึ่งไปหนึ่งเยบีก็ขอไปหนึ่งมาสู่วีดอ เดี๋ยวยูบอลอานิตาฮนะพอาย่กันอันนี้ครวิดโอด้ออนิมเนสวยๆเออขอ้วว่าอะไรมีกจให้เปิดตรงนี้โอ้บนระเบียสแนี่โอังอนี่กได้จ้า ป็นยิมเนียเอาขายวันนี้ขายกอซ้อมะูขยเ่งยะบูขาเครื่องยย่อยะูะมันมีว้าเลยบาเลยสองคนนี้เนาะรังสิติดคุกในหอบสิห้าปีตอนสปีทีเท่านึงเลวพอยาติหมามาเกิดเนาะอันี้ <laughs> <deux>, <laughs> Tên nặng không vào phải, phải nó lạc Bạn ơi không phải nó Lạc Hay không phải Lạc Hãy subscribe cho kênh เย้พี่อ่ะยัง <laughs> <laughs> อันี่โคเทแล้วจับพี่ตาใชรอเปล่าเฟียแบบกลังจับโคตรอะไรเออไเปรคนแล้วอดับอเสียงานีเอ็กซ์ซีดีซีซีโเเ็กไมาอ้เนมาอนี้ดิเสียงเคนคอเียนมเ็เไม่ไหม ถาเปเดไ่้หร้ปได้แล้วอเาเสรมงไดุ้ม่ันอันนี้ดเพรากินมวคุสาว่ดอกคไม่ทานยี่ห้อมันัน็กินจากกล่องบัดิกลอมึงเป็นพวกโง่เจอสะ อ่านกีิ้วทายเนจส่งเบงตยนิ้เการ์เออลิ้นแท้ๆเลยอ่ะนะจับๆทําร

คือโารีเกิอยคนไว่าจะนเราตัวปะกศหลังไหมยืนมาตจ้ประเทศไทยวินดาตั้งไอยู่เออคือว่าเ็ศแบบจับบึ้มเซนแดเวลาฟิวคณาหง หันมักไหมเฮดสมูแบบอีเจนนี่นะเฮดสมูแบบอีเจนเฮดสมูอีเจนนี่มาให้ปักูจับโกโก้แน่เอาไปเห็ดแทจ้าจับโกโก้แน่โ้ยจับโกโก้สองดอกหัวแ้ออัดายกอไปเออกเป็ดฟิีวแบบหัวก็ได้แบบธรรมชาติธรรมชาติยหจน้ากอดหน้าดกกดด้ไ้ทยน้ากดก ก็แัเี่กน้ารีนวันนี้เขาจะมาได้ใจไหนพวกเนี่ยวันนี้มูเขาจะถ่ายปีนกล้องหลังให้เปิดเบลล์เนปึ้งปลาปลาโดๆๆๆๆ้อมเอเยปาเิจ้แมกกูถ่ายปึ้งมาเลยอมเอเลยมาเกินมาเกนอนดูไทยที่เหม่ก็มีัญญา พี่เหมื่อยไมพี่เหนื่อมย่นาเอออย่างก่อนี่ตเอ้าตายหนักดแกทำไมทไมทไมสบายดีไหมเอ้ามีหนาไทยแล้วเด้อเมติไทยแล้วเมาเพมิงามงามกลมูลด่กลมูในกลุ่มแะ้ีสุด้วกาอารีนายังมหันไนยไทย กะปิกะลาาทยมันก็ไปเลยขากอนอิน่าอยแหงมือแหงมาเพาะอยากทายเลยมือแมันมือนอดีบึงอุ้ยอุ <im <im ้ยบุญเบุญนดบุญบุญนดเออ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 ออันนี้แมนเทาพุทธศรมซูมจะไหนซูมไรกันเนี่ยเนี่ยยืนเอา นี house, ่ปุษันเราตั้งขาหทั้ยขาต่างกับคำตัข้างหว้ทย้ง่างขาันตับค้ำเออเออเย้บตัางเข้าไป้งข้างอีกข้าง i <laughs> ไปนรเซียไดเหยิดืยมันยันยเดยันเขาเห็ดคืนเป็นกับเฮ้ยว่าคืนยันเป็นกับตับสนองมึงอาหกมนังหน้องกเอ็ดหัน้างเนี่เออิยกโค้ยู่่ ไอจีพวกคุใช่นาำไดเออ L ดอทลิตา จะเป็นบรรยากาศหน้าห้องเฮียอันนี้ก็จะเป็นประตูไทยเขาเอาสับเซย้ยหัวใจัวตอนตนี้ก็รักอยางเป็นประตูไทยนัญหาอีกแล้วโยกายื่นขึ้อยู่เลยูบไหวแล้วค่ะ ต hmm ุ hmm. ้ขาดสิคะนี้เหละ นี่ิพักกับแปกตอนนี่ทั้กำลังจะไปที่ปัตสรลาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเขาโหดแล้วทุกคนมาที่ What? อหนึ่งสองไปรอบเจ็สา